โอเค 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 กลับมาต่อ ไม่ต้องเปิดแล้ว คลิปครบไม่ต้องเปิดแม่งแล้ว พอเลิก <laughs> อ่านต่อเลย เชิญนั่งก่อนครับ เก้าอี้ถูกดึงออกมาทำให้ฉันแปลกใจจึงเงยหน้าขึ้นมองคุณทาจิบานะ อุตส่าห์ชวนแล้วถ้าปฏิเสธไปก็คงจะเสียมารยาทอยู่นะ ยิ่งไปกว่านั้นแล้วฉันคิดว่ายังอยากอยู่กับคุณทาจิบานะอีกสักพักหนึ่ง อารมณ์หวานจั๊กจี้หน้าอกทำให้แก้มแดงเล็กน้อยและฉันได้นั่งลงบนเก้าอี้ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรครับ หัวใจเต้นแรงกับรอยยิ้มที่แสนใจดีนั้นทำให้ฉันอายจนต้องหลบสายตา ระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นความรู้สึกตื่นเต้นก็ค่อยบรรเทาลง ฉันจิบกาแฟหลังอาหารไปพร้อมกับกวาดสายตามองดูรอบๆ เป็นครั้งแรกที่ทานข้าวกับคุณทาจิบานะในสถานที่แบบนี้ เป็นคนที่โดดเด่นสะดุดตาจริงๆเลยนะคะ เอ๊ะ ผู้หญิงที่เข้ามาในร้านทุกคนต่างก็สนใจมองมาทางนี้กันทั้งนั้นเลย อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ พอคุณทาจิบานะหันมองรอบๆหันมองรอบที่นั่งข้างๆแล้วก็ได้ยินเสียงดังเจี๊ยวจ้าวขึ้นมาทันที คุณอิจิโจก็ขมวดคิ้วทันที ทันทีทันใดเลยจ้า มาทานข้าวกับเขารู้แล้วไม่ได้พักสบายๆก็เพราะแบบนี้แหละ เฉพาะเรื่องนี้ตราบใดที่ยังเป็นนักแสดงอยู่คงทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ยิ่งไปกว่านั้น ครึ่งหนึ่งของผู้หญิงที่อยู่ในร้านนี้กำลังมองคุณเคียวชิโร่อยู่นะ ไม่ใช่ผม ฮะ คุณอิจิโจทำหน้าตกใจกับคำพูดของคุณทาจิบานะ เจ้าตัวอาจจะไม่ทันสังเกตแต่คุณเคียวชิโร่ก็สะดุดตาพอสมควรนะ ใช่ไหมคุณเอะก็คิดแบบนั้นมันใช่ไหมล่ะ นั่นสินะคะ จะว่าไปแล้วเมื่อถูกว่าอย่างนั้น เอาเหี้ยมึงมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ อาจารย์อิจิโจก็ดูดูเด่นสะดุดตานะคะ คิดอย่างนั้นจริงๆด้วยสินะ ค่ะ แต่อาจารย์อิจิโจดูมีท่าทีว่าจะยังโสดอยู่นะ ฉันเองก็มองหาอาจารย์อิจิโจได้ทันทีเหมือนกัน คุณอิจิโจนั้นต่างกับคุณทาจิบานะที่งดงามเล็กน้อยตรงที่มีความหรูหรา จะว่าไปแล้วตอนงานเลี้ยงครบรอบร้อยปี คุณอิจิโจบอกว่ามาจากครอบครัวอดีตขุนนางชั้นสูง เป็นเพราะท่าทางที่แสดงถึงความเป็นผู้ดีนี้เองละมั้ง พอดูหลังที่ยืดตรงดูเรียบร้อยและใบหน้าอันคมเข้มของคุณอิจิโจแล้ว จู่ๆคุณอิจิโจก็ถอนหายใจราวกับรู้สึกเอือมระอา ไร้สาระน่ะ ดูนางจะไม่ค่อยสนใจผู้หญิงสักเท่าไหร่เลยนะ ใครได้นางเป็นแฟนนี่คงจะเจ็บเจ็บจี๊ดเลย โอ๊ยตายแล้ว อีเวนต์อีวงอีเวนต์ไม่ได้เล่นเลย โอเค ไร้สาระนะ อะอาจารย์อิจิโจ คำพูดที่เย็นชาของคุณอิจิโจที่ลุกขึ้นยืนนั้นทำเอาฉันตกใจ อะไรกันจู่ๆก็ ด้วยความที่กำด้วยความที่กำลังงุนงง จึงลุกขึ้นยืนขึ้นตามคุณอิจิโจ และคุณทาจิบานะก็คว้ามือฉันเอาไว้ คุณทาจิบานะ ถ้าเป็นเรื่องของคุณเคียวชิโร่ไม่ต้องไปกังวลหรอกนะ เอ๊ะ น่าจะเบื่อที่จะพูดแล้ว อยากกลับไปทำงานก็เท่านั้นเองแล้วนะ เบื่อเหรอ ผงะกับคำพูดของคุณทาจิบานะพร้อมกับ พร้อมกันนั้นฉันได้มองคุณอิจิโจ จากนั้นคุณอิจิโจก็หรี่ตาลง ฉันคงจะต้องกลับไปที่ห้องวิจัยแล้วล่ะ เธอก็เหมือนกันไม่รีบกลับจะไม่เป็นไรหรอ เธอมาที่นี่ก็หกสิบนาทีไปแล้วนะ พอคิดดูแล้วก็ใกล้จะหมดเวลาพักเที่ยงแล้วนี่ อะ จริงด้วยสิถึงเวลาแล้วเหรอเนี่ย ฉันรีบร้อนลุกจากที่นั่งคุณทาจิบานะดึงมือฉันอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะ เออ คุณทาจิบานะถึงเวลาที่ฉันจะ อืม รู้ครับ เพราะอย่างนั้นอีกอย่างเดียว คุณทาจิบานะดึงข้อมือฉันเข้ามาอีกแล้วก็กระซิบที่ข้างหูของฉัน อะ ทำเอาตัวแข็งทื่อขึ้นมาทันที จากนั้นคุณทาจิบานะก็หัวเราะ เลิกงานแล้วมารอที่ประตูทางเข้าโรงแรมหน่อยนะ เดี๋ยวผมไปรับคืนนี้เราไปเดทกันนะ เอ๊ะ เดทเหรอ ฉันกระพริบตาปริบๆกับคำพูดที่ไม่นึกไม่ฝัน จากนั้นคุณทาจิบานะก็วางกล่องเล็กๆลงบนฝ่ามือของฉัน ไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆที่ผ่านมาหรอกนะ ครั้งนี้เป็นการนัดเดทอย่างเป็นทางการนะครับ จะไปรับประมาณแปดโมงนะ ถ้ามีอะไรแล้ว แปดโมงนะ ถ้ามีอะไรแล้วแล้วก็โทรมานะครับ อ่ะ คุณทาจิบานะ ยังไม่ได้ตอบอะไรไปเลย แล้วนี่มันอะไรล่ะเนี่ย ได้มองด้านหลังของคุณทาจิบานะที่เดินออกไปจากคาเฟ่ซะแล้ว ฉันก็มองลงมองกล่องใบเล็กๆที่เขาให้มาที่เขาให้มาก่อนที่จะจากไป พอเปิดกล่องดูก็มีสร้อยคอเล็กๆน่ารักที่พอจะกระทบแสงแดดแล้วเปล่งประกายแวววาว อืม อันนี้คือของขวัญสำหรับฉันงั้นเหรอ แล้ว เรื่องเดทนั่นอีก ว่าจะไม่กลับไปที่ออฟฟิศแล้วมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทำ ทำให้ทำงานไม่รู้เรื่อง รู้สึกว่าหัวใจนั้นกำลังเต้นแรงตึกตักตึกตัก ฉันก้มมองกล่องใบเล็กที่อยู่ในมืออีกครั้ง ที่อยู่ในมือ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ฉันก็มองดูกล่องใบเล็กนั้นอีกอีกอยู่คู่หนึ่ง อะไรของกีวะเนี่ย โอ๊ยมัวซั่วเต้น เบอร์อีกแล้วแม่งเลย หลังจากเลิกงานฉันก็ออกมาที่ ฉันก็ออกมาอยู่ที่หน้าทางเข้าโรงแรม พอมาถึงตรงนั้นก็พบกับคุณทาจิบานะยืนรออยู่ ขอบคุณนะที่มา กูจะไม่มาได้ไหมวะ พี่เอกมึงเดินกลับเข้าห้องมึงจะไปไหนก็ไปเลยแบบไม่มาได้บอกว่าเขินอ่ะ กิฟคือกลัวอะไรอย่างเนื้อวะ ผู้ชายประเภทเนี้ยมันมักจะอกหักผู้หญิงง่ายเว้ย คือจีบเล่นๆเข้าใจคำว่าจีบเล่นๆว่าเออ เหมือนจีบแล้วทิ้งขว้างอ่ะ เหมือนเราเป็นของเล่นสักอย่างอ่ะ นี่นี่ไม่ใช่จากประสบการณ์ ประสบการณ์จริงนะ คือกิฟยังไม่เคยมีแฟนนะ ยังยังโสดอยู่ แต่ว่าได้ดูละครก็มันก็พอรู้เรื่องแหละเนาะผู้ชายประเภทนี้ กิฟกลัวเขารู้มันจะทิ้งเราอ่ะ เหมือนทำให้รักแล้วก็แบบอกหักไปอะไรเงี้ยทำอกหักหักอกเราอ่ะ อุ้ยถ้าทำอย่างนั้นกิฟโกรธจริงๆด้วย จะโกรธยิ่งกว่าเลียวอีก ของเลียวยังเสียใจไงคือมันรักทั้งสองฝ่ายแล้วมันแบบนะ เก็บ sound effect วับ <laughs> sound effect ของอาจารย์อิจิโจปิดหนังสือปุ๊บ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ กิฟขออนุญาตทิ้งไว้แค่นี้เลยเนาะ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe นะคะ ก็แชร์กันด้วยแล้วกันเนาะ เอ่อ เดี๋ยวกิฟจะพยายามลงให้บ่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ว่างมากเท่าไหร่ โอเค ก็เดี๋ยวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่จนตอนจบค่ะ บ๊ายบาย see you ค่ะ